สวัสดีตอนช่วงเช้าๆครับพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ มานั่งดูตัวตอมดอกยาครับ ดอกไม้ยลาบครับดอกไม้เยอะเลยครับ โอ้ บินลงไปนี่ <laughs> ครับ ดอกยาดอกพง สีชมพูดอกยาเนี่ยก็มี ไม้ยลาบก็มี ตัวตอมดอกไม้ยลาบครับ อืม อืม อืมตัวใหญ่อยู่เนอะโอ้ดอกยาเต็มเลย ดอกไม้ยลาบ รอรุ่นครับพี่น้อง เกือบเต็มขาแล้ว เดี๋ยวรู้ครับว่าบินไปทางไหน ครับพี่น้อง ผึ้งบินไปตั้งขอบป่ายูคานะครับแต่เดินมาบุก ป่ายูคาดูก่อน เห็นรังต่อครับรังเกือบเท่าลูกบอลครับ หนาวไปเลี้ยงอยู่แล้วครับ แต่เด็กหน่อยก็บ้านอย่างเยอะครับเด็กหน่อยมีแต่ซนๆ เดี๋ยวรอโอกาสดีๆจะเอาไปเลี้ยงครับ นะครับเดินหาผึ้งต่อ เดินไปตั้ง บินไปตั้งขอบป่ายูคา แต่ว่าเดินบุกเข้ามาดูก่อนครับเดี๋ยวจะผ่าน น่าจะอยู่ไม่สูงอยู่ต่ำๆสุ่มๆ นะครับ เดินบุกต่อ เจอแล้วพี่น้องโอ้โห จับอย่างงี้ไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับ โอ้จับตั้งแต่นี้เลย โอ้โหสามเมตรเลย <laughs> นึกว่าจะงูเหลือมขึ้นต้นไม้ โอ้โห ตามพึ่งไม้ครับพี่น้อง เราจับแบบ ไม่อยู่ดอกแบบนี้ โอ้โหคนตั้งเชิงเลิง ไปครับเดินทางต่อครับ เจอตัวครับพี่น้อง บิน จับใหม่หรือเปล่าหรือว่าบินออกเขียวเกี่ยว เป็นฝูงเลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับจับใหม่หรือเปล่า หรือว่าออกเขียวเกี่ยว จักโมง โอ้เกือบเที่ยง ไปดูใกล้ๆซะหน่อย มีต้นมันด่ะ ไปดูใกล้ๆหน่อย เออ เออ ไปยังไงแล้วตัวเต็มเลย ว้าว โอ้ตัวเต็มเลย ความเป็นจริงก็รุ่นนี้ หลกสปอย เป็นร่องน้ำ โอ้ย โอ้ยเพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาใหม่ครับพี่น้อง ครับ ยังไม่มีอะไรเลยครับเพิ่งมาใหม่ครับพี่น้อง นะครับเดินทางต่ออีกใหม่สองลังแล้ว ยังไม่เห็นลังเลยบ่ายกว่าแล้ว เห็นตัวตอมดอก ยาสีม่วง ตอมทั้งวันครับตอมเอาน้ำหวาน กว่าจะไปลังครับพี่น้อง ต้องซุ่มแล้วทั้งวันเลยวันนี้ ตามพึ่งไม้เล่น จะลองสุ่มเดินไปข้างล่างดูครับ เจอแล้วครับพี่น้องโอ้ย ขำเลย ตามแต่พึ่งไม้วันนี้ทั้งวันเลย นี่ครับคอนี่นาจ้าเป็นครับต้นปอกระสายเอ็นนู่นด้วย แต่ว่าพึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง พึ่งมีสองรังครับ อันหนึ่งรังเล็กครับถ้าฝ่ามือหรือเปล่า อันนี้หัวหน้ามุมอุ้มเลยครับ อันนู้นรังหนึ่งครับ อันถ้าฝ่ามือครับ ครับสองรังครับ รังนี้รังใหญ่ครับ รังนี้รังเล็ก ไปทำครบสักครู่ครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ แล้วเจอกันครับ โอเค ลุย ลุยเลยสองลังต้นเดียวสองลัง ลังเล็กกับลังใหญ่ โอ้จับนานเลย น้ำสวย โอ้จับนานเลย รังเล็ก โอ้รังเล็กอย่างสวย อ่ารังเล็กก็สวย โอเคเดี๋ยวปาดรังเล็กก่อนครับ เนี่ยรังเล็ก โอ้รังเล็กถอด พอมีน้ำอยู่ โอเค อ้าวรังเล็กน้ำได้อยู่ กระโดดตึ๊บ วางไว้ก่อน รังใหญ่ครับ ลุย ข้างในครับพี่น้อง จับนานเลย อาจจะจับพร้อมกันครับ รังใหญ่กับรังเล็ก แก่ก็แก่เกิน อ่อนก็พึ่งจับ โอ้มันสวยอยู่ครับ ถอน เกสรครับพี่น้อง โอเค น้ำสวยๆ ตั้งแต่ในกลางครับพี่น้อง โอเค ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ พอครับค่ำแล้วครับ